เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมคณะ เดินทางไปยังราชอาณาจักรภูฏาน เพื่อปฏิบัติภารกิจด้านความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวง และกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ราชอาณาจักรภูฏาน โอกาสนี้องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานการผลิตไม้ดอกไม้ประดับ ณ โครงการหลวงเดเซนโซลิง ตั้งอยู่บริเวณหน้าพระราชวังเมืองทิมพูบนเนื้อที่ 60 ไร่ เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีและพิธีสำคัญต่างๆ ตลอดจนเพื่อการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม รวมถึงรองรับการจัดงานระดับประเทศ ซึ่งช่วยลดการนำเข้าจากต่างประเทศ มีอัตราการผลิตอยู่ที่ปีละประมาณ 30,000 ต้น ปัจจุบันโครงการหลวงเดนโซลิง ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงต้นซิมบิเดียม เบญจมาศและกล้วยไม้ตระกูลหวาย ที่ได้รับต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์องค์ความรู้และเทคนิคจากโครงการหลวงไปทดลองปลูก จนทำให้สามารถออกดอกได้อย่างสวยงามสมบูรณ์ ในวันที่ 15 และ 16 ตุลาคม 2568 องคมนตรีเข้าร่วมการประชุมวิชาการเรื่องความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ราชอาณาจักรภูฏาน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้จากผลสำเร็จของการพัฒนาพื้นที่สูง ในรูปแบบของโครงการหลวงโมเดล อาทิ การจัดการดินบนพื้นที่สูง การพัฒนาฟาร์มเกษตรอินทรีย์ การพัฒนาไม้ดอกไม้ประดับ และการพัฒนากาแฟ ขณะที่ความก้าวหน้าและผลสำเร็จของการดำเนินงานความร่วมมือทางวิชาการได้แก่ การผลิตสตรอเบอรี่ ผักอินทรีย์ การจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน เพื่อผลิตคาเวียร์คุณภาพ รวมถึงการพัฒนาด้านการผลิตไม้ดอกไม้ประดับ และการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มเยาวชนของราชอาณาจักรภูฏาน การประชุมทางวิชาการครั้งนี้ สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน และสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ให้การสนับสนุนด้านการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาบุคลากร ซึ่งผลจากการประชุมในครั้งนี้ จะนำไปสู่การวางแผนปฏิบัติการที่ตรงกับความต้องการครบถ้วนทุกด้าน สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และโครงการความร่วมมือระหว่างกันอย่างยั่งยืน